สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีมีนท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะท่านใดที่เกิดในช่วงวันที่ 14 มีนาถึงวันที่ 12 เมษายนท่านก็สามารถรับฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะชาวราศีมีนทุกท่านคะ ในช่วงวันที่ 20-31 ธันวาคม 2568 สิ่งใดจะให้โชคแก่ท่านแบบไม่คาดฝันมารับฟังกันได้เลยนะคะอันดับแรกเรามาฟังการงานของท่านก่อนนะคะชาวราศีมีนช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะขยันหาเงินเก่งหลายๆท่านนะคะจะ ได้รับผิดชอบงานมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปเช่นท่านทำงานประจำแต่ท่าน จะรับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำหลายท่านช่วงนี้นะคะยุ่งทั้งงานประจำและอาชีพเสริมหรือว่างานพิเศษเป็นช่วงที่ท่านจะคลุกอยู่แต่กับงานแต่งกับงานและที่สำคัญนะคะมีเสน่ห์เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีคนเข้ามาหา เป็นคนที่มี ลางสังหรณ์เซนส์แรงลางสังหรณ์แม่นท่านใดที่สวดมนต์บ่อยๆชอบนั่งสมาธิช่วงนี้นะคะท่านจะเป็นคนที่เซนส์แรง คาดการอะไรมักจะถูกต้องเสมอ เป็นนักคิดนักวางแผนเลยทีเดียวค่ะ ต่อมานะคะ ท่านจะได้เจอคนเก่าๆ ที่ท่านไม่ได้เจอมานานหรืออาจจะได้ติดต่อกับคนเก่าๆที่ท่านไม่ได้ติดต่อมานานซึ่งเกี่ยวกับการงาน ถ้าสมมุติถ้าท่านค้าขายลูกค้าเก่าๆที่หายหน้าหายตาไปจะกลับมาอุดหนุนหรือว่าสั่งออเดอร์กับท่านนะคะการงานของท่านช่วงนี้ค่อนข้างที่จะลื่นไหลไม่ค่อยมีอุปสรรคไม่ค่อยมีปัญหามากบางท่านจะได้กลับไปทำโปรเจกต์เก่าๆที่ท่านเคยทำมาถ้าท่านรับงานอิสระฟรีแลนซ์นะคะหรือว่าทำงานบริการลูกค้าเก่าๆจะกลับมาจ้างงานหรือว่าใช้บริการท่านท่านใดที่ทำงานประจำช่วงนี้ท่านก็จะมีความรู้สึกว่าท่านสนุกกับการทำงานเพราะว่าท่านได้ทำงานที่อยากทำคนรอบข้างก็ไม่ค่อยสร้างปัญหาไม่ค่อยทำให้ท่านอึดอัดใจแม้แต่จะขอความช่วยเหลือจากใครก็เหมือนดูกับว่าจะง่ายขึ้นท่านจะได้เดินทางไปยังสถานที่เก่าๆที่ท่านเคยทำงานหรือว่าเคยไปแต่ว่าไม่ได้ไปมานานนะคะสิ่งเก่าๆเดิมๆจะหวนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง บางท่านถ้าตกงานรองานหรือว่าว่างงานอยู่ มีโอกาสสูงมากที่ท่านจะได้กลับไปทำงานที่เดิม หรือว่าอาจจะได้กลับไปทำงานสายงานเดิมๆมีโอกาสได้งานทำนะคะ แต่จะเป็นงานสายงานเดิมๆ ถ้าท่านมองหาช่องทางการทำงานเพิ่ม ท่านจะค้นพบบางท่านช่วงนี้นะคะ จะค้นพบช่องทางการหารายได้เพิ่ม หาพบช่องทางการ ทำงานเพิ่ม บางท่านจะมีการนำสิ่งเก่าๆเดิมๆกลับมาทำใหม่ หรือว่านำโปรเจกต์เก่ากลับมาทำใหม่นะคะ แนะนำนะคะ ช่วงนี้สิ่งใดก็ตามที่เคยทำให้ท่าน ได้รับ สิ่งดีๆ ในช่วงที่ผ่านมา ให้ท่านนำกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะเป็นประโยชน์กับท่านมากๆ ในช่วงระยะเวลานี้ ท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ พลังงานในตัวท่านจะดึงดูดคนเข้ามาหา ฉะนั้นท่านจะต้องระมัดระวัง การที่ถ้ามีใครก็ตามเข้ามาขอคำปรึกษาได้ อะไรที่ช่วยเหลือได้ช่วย แต่ท่านจะต้องระวังการช่วยเหลือคนอื่นให้มีวิจารณญาณในการช่วยเหลือคนอื่น ท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีจิตใจเมตตา จิตใจเป็นคนที่จิตใจอบอ้อมอารีขี้สงสาร ชอบช่วยเหลือผู้อื่น และเป็นคนที่ ถ้าจะว่าเชื่อคนง่ายก็ไม่ใช่ เป็นคนที่ถ้าท่านไว้ใจใครแล้วท่านจะให้ใจเต็มที่แบบนี้แล้วกันนะคะ ฉะนั้นระวังคนจะทำร้ายจิตใจ ระวังถูกหลอก ระวัง นะคะ โดนเอารัดเอาเปรียบ ช่วงนี้ ถ้าจะทำอะไรร่วมกับใครก็คิดดูให้ดีๆ อย่าไว้ใจคนง่าย นะคะ ชาวราศีมีนนี่เรียนตามตรงเลยนะคะว่าท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ไปได้กับ คือไปตามน้ำได้นะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ชาวราศีมีน ช่วงนี้ท่านจะมีโชคมีลาภด้านการเงิน มีคนให้เงินใช้ มีคนอยู่เบื้องหลังหนุนหลังท่านด้านการเงินนะคะ จะมีคนเข้ามา เสนอโอกาสดีๆ นำเสนอช่องทางการหารายได้ให้กับท่านด้วย และต่อมาหลายๆท่านจะมีรายรับพิเศษพิเศษ บางท่านมีรายรับมากกว่า1ช่องทาง และที่สำคัญ ถ้าท่านกำลังรอคอยเงินจากส่วนใดก็ตาม ท่านจะได้เงินนั้นมานะคะ ท่านมีโชคลาภด้านการเงินนะ แต่ว่าจะเป็นเงินจากสิ่งเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยทำมา เงินบางอย่างที่ท่านไม่ได้คาดหวัง แต่ก็จะได้มาเช่นเดียวกัน อาจจะเป็นเช่นยังไม่ถึงเวลาแต่อยู่ๆก็ได้ก่อนกำหนดนะคะ หรือในวันที่ท่านเงินกำลังจะขาดมือ อยู่ๆท่านก็มีวิธีหาเงินมาใช้จ่ายจนได้ หรือไม่ก็อยู่ๆก็มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนะคะ ช่วงนี้คนเก่าๆเดิมๆที่เคยช่วยเหลือท่าน เขาจะกลับมาช่วยเหลือท่าน พ่อค้าแม่ขายนะคะ ลูกค้าเก่าๆจะกลับมา แม้แต่ ท่านใดที่ ทำอะไรเอาไว้และกำลังรอคอยเงินเงินนั้นก็จะเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะคะท่านค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์คนเมตตาการเงินจะไม่มีคำว่าเงินขาดมือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองในวันที่ท่านมีความจำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายแต่เงินไม่พอจ่ายนะคะหรือว่าเงินกำลังเหลือน้อยและท่านจำเป็นที่จะต้องใช้จ่าย จะมีเหตุการณ์ คือมันจะมีบางอย่างทำให้ท่านคิดขึ้นได้ว่าท่านต้องทำอย่างนั้นนะทำอย่างนี้นะหรืออยู่ๆก็มีคนนะคะติดต่อท่านเข้ามามีคนถามไถ่ท่านมาไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ท่านเป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมันจะมีบางสิ่งบางอย่างค่ะไปดลจิตดลใจเขาให้เป็นห่วงท่านให้อยากติดต่อท่านมานะคะในวันที่ท่านมีปัญหา จวนเจียนที่จะคือจะถึงทางตันอยู่ละ หลังพิงฝาละคงไม่มีทางแก้ทางออกละแต่อยู่ๆนะคะมันจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับท่านชาวราศีมีนท่านเป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองและท่านเป็นคนที่เซ้นแรงลางสังหรณ์แม่นถ้าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับท่านทั้งเรื่องดีและไม่ดีมันจะมีบางสิ่งบางอย่างนะคะมาเตือนท่าน สิ่งที่รักษาตัวท่านอยู่จะคุ้มครองท่านฉะนั้นหมั่นทำคุณงามความดีเรื่องไม่คาดฝันจะเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองและท่านจะได้เจอกับเพื่อนเก่าเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันมานานจะได้ไปยังสถานที่เก่าๆ ที่ท่านไม่ได้ไปมานานนะคะหรือบางท่าน นะคะช่วงนี้อาจจะ คือมันจะได้เงินจากสิ่งเก่าๆอ่ะ ที่ท่านเคยทำมา และได้แบบไม่คาดฝันด้วยนะ บอกเลยว่าได้แบบไม่คาดฝันไม่คิดว่าจะได้อ้าวอยู่ๆก็มีเรื่องเข้ามาอยู่ๆก็มีเงินเด้งเข้ามาในบัญชีแบบงงๆมีนะช่วงดวงดีไม่มีคำว่าบังเอิญจังหวะที่โชคเราจะมายังไงก็ได้หรือบางท่านแก้ไขกับปัญหาด้านการเงินนะคะไม่คิดว่าจะสำเร็จกับสำเร็จหรือบางท่านจะเป็นในรูปแบบทุกขลาภก็มีด้วยเช่นเดียวกันได้อย่างเสียอย่างนะคะขออวยพรให้ชาวราศีมีนทุกท่านเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ